สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ข้างทางครับเราก็มารีวิว จักรยานไฟฟ้ากันครับเพราะว่าผมเพิ่งจะได้มาเองเนี่ย เพิ่งได้มาครับก็เพิ่งจะประกอบเสร็จครับ ก็เอามา ลองขี่เล่นๆดูครับลองทดลอง ขี่ดูความเร็วมันน่าจะได้ประมาณสัก30ได้ครับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ LULAE ครับ V19 ซึ่งผมได้มาในวันที่7เดือน7จาก Shopee จาก Lazada ครับ ก็ได้มาอยู่ที่ 9,700 บาท ปกติมันจะขายอยู่หมื่น นิดๆครับ แต่ว่าพอได้โค้ดส่วนลดอะไรมันก็เลยได้ราคามาถูกลง แต่ว่าขนส่งมันทำมาไม่ค่อยดีครับขนส่งมันเล่นของผมแตกกระจายหมดเลยคุณดูดิไฟเลี้ยวหน้าผมก็หายไปเห็นไหม แตกครับไฟเลี้ยวหน้าแตกครับ เบรกยังหักเลยคุณดูดินี่ เบรกมือเบรกหลังครับหัก <laughs> ขนส่งเล่นซับเบรกหักเลยผมต้องมามัดสวิตช์ไว้เพื่อว่าจะให้ได้ใช้งานได้ครับ แล้วก็ มาดูด้านหลังอีกครับ ไฟท้ายแตกครับไฟท้ายก็หายครับ แล้วก็พักเท้าหลังก็บี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวไงเขาบอกว่ามันเคลมได้อยู่ ในที่ผมซื้อเขาบอกว่าเคลมได้ผมก็เลยเอามาลองขี่ เล่นๆดูครับ ที่ตรงนี้นี่ พอมันมาออก มันก็เลยเนี่ย ดูดีอยู่นะแล้วก็ความเร็วน่าจะได้อยู่ประมาณ30กว่าๆครับ โดยนี่ครับมันจะมีเรือนไมล์ อยู่ตรงนี้ครับ เรือนไมล์ผมเพิ่งวิ่งได้แค่2 กิโลเองนะเมื่อกี้เนี่ยแล้วทำไมมันหายไปแล้ววะ เมื่อกี้วิ่งได้ระยะทางประมาณ2 กิโลครับหน้าไมล์มันบอกอยู่ นี่ speed ตรงนี้มันจะบอกได้ประมาณ40กว่าๆเลยนะแต่ว่าถ้าจับ GPS น่าจะได้แค่30กว่าๆแค่นั้นแหละครับ ก็ตัวรถมันจะมีเกียร์ครับมีเกียร์1เกียร์2เกียร์3ตามความเร็วครับถ้าเกียร์1ก็จะช้าหน่อยเกียร์2ก็กลางๆเกียร์3ก็ speed สุดๆเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วย มีไฟเลี้ยวมีแตรครับไฟเลี้ยวดังมาก จนดังแบบน่ารำคาญครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเดี๋ยวรอรถไฟก่อน นี่ครับ เปิดไฟเลี้ยว <laughs> ดังดีไหมล่ะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่าครับแต่ครับ นี่แต่เบามากครับคุณดูไฟเลี้ยวมันแตกครับอันเนี้ย ผมได้มาเนี่ย ขนส่งมันทำของผมแตกหมดเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยเคลมเนี่ย เห็นปะตรงนี้ก็แตก นี่ครับมันมีกุญแจรีโมทให้ มีกุญแจรีโมทมีไขเบาะครับ นี่ ให้ดู เดี๋ยวจะไขเบาะท้ายใต้ล่างให้ดูครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบตอยู่ที่ รู้สึกว่าจะอยู่แค่ 48 โวลต์ครับ มันเวลาเปิดเบาะต้องไขกุญแจตรงนี้ แล้วมันก็จะเปิดเบาะขึ้นมา นี่ ก็มันจะมีแบตอยู่ข้างในนี่ 4 ลูกครับ มันจะซ้อนกันอยู่ แบตยังใหม่อยู่ครับ ความเร็วก็อึดแน่นอน เห็นเขาว่าระยะทางวิ่งได้ประมาณ 50 กิโลเลยนะ กับแบตเดิมๆลูกนี้ ตัวนี้มันจะเป็นแบต 10 ลูก มันมี 4 ลูกนะ มันซ้อนกันอยู่ มันซ้อนกันอยู่ครับตรงนี้ ยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปเต็มกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้พอดีออกมานอกสถานที่ครับ ก็เลยเอามา ลอง เว้นๆกันดูก่อน มันมีไฟท้ายด้วยนะ เดี๋ยวเปิดไฟท้ายไว้ อย่าเปิดไฟปั๊บ นี่ มีไฟท้ายด้วย ทั้งไฟท้ายไฟเบรกใช้ได้หมดนะ ตัวล้อครับ ล้อเขาเรียก hub motor ตัวนี้จะเป็นล้อ 50 วัตต์นะ เอ้ยไม่ใช่ 50 วัตต์ 500 วัตต์ครับ มันจะมีบอกอยู่ ตัวนี้ 48 โวลต์เห็นไหมข้างใน 500 วัตต์ครับ ตรงนั้นนะข้างใน แล้วก็มีขาตั้งคู่ด้วย ตัวนี้ดีนะ ขาตั้งคู่ก็มีให้ ที่ผมซื้อรุ่นนี้มาเพราะว่าผมชอบตรงดิสเบรกหน้าเนี่ยแหละ ตัวนี้มันดีตรงที่มันมีดิสเบรกหน้าครับ ถ้าเป็นจักรยานรุ่นแม่บ้านทั่วไปมันจะไม่ค่อยมีดิสเบรกหน้า ตัวนี้ดิสเบรกหน้าใช้ได้ดีครับ เพราะว่าผมขี่มาเนี่ย เบรกหลังผมใช้ไม่ได้ไง เพราะว่ามันหัก แม่ง ขนส่งทำหักแม่งอย่างอื่นแตกก็ช่างมาเหอะ แต่แม่งทำเบรกหักแม่งโคตรเซ็งเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยเคลมมัน แต่ว่าอย่างนี้ก็พอขี่ได้อยู่ ว่าจะลองขึ้นสะพานดูไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า แต่ความเร็วก็พอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมว่าจะเอามาโมครับตัวนี้ เดี๋ยว ว่าจะโมแบตเพิ่มไปอีกสักก้อนหนึ่ง ตอนนี้มันแบต4ก้อนใช่ไหมก็อยู่ประมาณ48โวลต์ เดี๋ยวว่าจะเพิ่มไป5ก้อน ถ้า5ก้อนมันก็จะอยู่ที่60โวลต์ครับ ถ้า60โวลต์ก็น่าจะความแรงก็น่าจะได้สัก40กว่าๆ GPS นะ ก็ไงเดี๋ยวค่อยมาดู รีวิวเต็มๆกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตไปเคลมมันก่อน นี่ มีปั๊มเบรก กระจกมันก็มีมาให้นะ จริงๆมันมีตะแกรงกับกระจกแต่ผมยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวค่อยใส่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม